Hello students, how are you today? สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกันในคาบเรียนวิชาสุขศึกษาค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ในหัวข้อการเรียนรู้วันนี้นะคะ พฤติกรรมทางเพศของวัยรุ่น สังคมพหุวัฒนธรรมค่ะ นักเรียนพร้อมแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เดี๋ยวเด็กเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมนะคะ ลับสมองค่ะ ค่ะ ลับสมองข้อที่หนึ่งค่ะ นักเรียนคิดว่าเพื่อนที่ดีเป็นอย่างไร ให้นักเรียนตอบมาสามข้อค่ะ ข้อที่สอง นักเรียนคิดว่าการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวค่ะ มีลักษณะอย่างไร ให้นักเรียนตอบมาสามข้อเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวครูให้นักเรียนเขียนนะคะ ให้เวลานักเรียนในการเขียนค่ะ โอเค เฉลยลับสมองนะคะ ค่ะ เฉลยลับสมองของคุณครู ครูถามว่าเพื่อนที่ดีเป็นอย่างไรนะคะ ครูยกตัวอย่างว่ามีน้ำใจ พูดจาไพเราะ เป็นคนดี สำหรับนักเรียนก็อาจจะตอบแตกต่างจากคุณครูก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรู้จักแบ่งปัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เงี้ยค่ะ ได้หมดเลยเนาะ ข้อต่อไป นักเรียนคิดว่าการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวค่ะ มีลักษณะอย่างไร อันนี้ให้ยกตัวอย่างมาสามข้อนะคะ ครูก็ยกตัวอย่างให้เช่น เชื่อฟังพ่อแม่ เป็นคนดี ขยัน หมั่นเพียร อดทน เนี่ย นักเรียนก็ตอบแตกต่างได้หมดเลยนะคะ ไม่ผิดนะคะ ค่ะ สำหรับหัวข้อการเรียนรู้ของคุณครูค่ะ คุณค่าของวัยรุ่นนะคะ วัยรุ่นเป็นช่วงของการค้นหาอัตลักษณ์ค่ะ นักเรียนสังเกตคำว่าอัตลักษณ์นะคะ อัตลักษณ์เนี่ยหมายความว่ายังไง ถ้าครูยกตัวอย่างคำว่าอัตลักษณ์ก็คือการแสดงจุดเด่นออกมาเนาะของตัวคนนั้นๆ อ่า อย่างเช่น อ่ะ ครูมีเสียงที่ไพเราะ อ่า ครูสามารถร้องเพลงได้เพราะอ่ะ เนาะ มันก็คือจุดเด่นของครู เพราะว่าคนทั่วไปก็ไม่ใช่ว่าจะมีเสียงที่เพราะเหมือนครู เนี่ยคำว่าเสียง เสียงเพราะของคุณครู นั่นแหละคืออัตลักษณ์ของครูนะคะ คือจุดเด่นของครูนะคะ เพื่ออะไรนะคะ เพื่อให้คนรอบข้างนะคะ วัยรุ่นเขาจะแสดง อ่า เขาจะเป็นช่วงของการค้นหาจุดเด่น อ่ะ พูดง่ายๆนะคะ ของตัวเอง เพื่อให้คนรอบข้างนะคะ ได้ยอมรับ ซึ่งต้องอาศัยอะไรบ้าง การเรียน อ่ะ และการทำกิจกรรมต่างๆ ควบคู่กันไปด้วยนะคะ ค่ะ คุณค่าของวัยรุ่น วัยรุ่นจะคบเพื่อนนะคะ ทั้งที่เหมือน ก็คือมีลักษณะนิสัยที่เหมือน หรือว่ามีอะไรที่เหมือนกับเขานะคะ และก็แตกต่างจากตัวเขา ก็คือตัวเขาเองอะค่ะ เพื่ออะไร เพื่อมาเติมเต็มในส่วนที่ขาดนะคะ คน คนเราจะไม่เหมือนกันทุกอย่าง และก็มันอาจจะไม่ได้ ไม่ได้เหมือนกันทุกอย่าง แต่มันก็จะมีแตกต่าง และมันมีอาจจะเหมือนกันก็ได้นะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มคนนั้นๆนะคะ กลุ่มเพื่อนนะคะ ก็เลยมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของวัยรุ่นเป็นอย่างมาก ก็คือมีอิทธิพลในการตัดสินใจในการคบเพื่อนนะคะ อ่า บางคนก็เลือกคบเพื่อนที่เหมือนกับเขา บางคนก็เลือกคบเพื่อนที่ต่างจากเขานะคะ ก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มเพื่อนนั้นๆ กับคนนั้นๆไปเนาะ ค่ะ คุณค่าของวัยรุ่นนะคะ วัยรุ่นปัจจุบันค่ะ มีรูปแบบสังคมที่เป็นสังคมแบบพหุวัฒนธรรม นะคะ สังคมพหุวัฒนธรรมหมายถึงสังคมแบบไหน ก็คือสังคมที่ยอมรับความแตกต่างและความเท่าเทียมกัน ในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ของคนที่อาศัยอยู่ในสังคมเดียวกันเนาะ เขาก็ต้องการความยอม ความยอมรับความแตกต่างนะคะ ซึ่งก็ต้องได้รับความเท่าเทียมกันเช่นเดียวกัน สังคมแบบพหุวัฒนธรรมค่ะ เป็นสังคมที่มีหลากหลายนะคะ เช่น ชนชั้น เชื้อชาตินะคะ ศาสนา ความนิยมทางการเมืองรวมไปถึงความหลากหลายทางเพศ นะคะ นักเรียนจะเห็นได้ภาพจากทางด้านซ้ายมือของคุณครูค่ะ ก็จะมีตั้งแต่ เอ่อ เชื้อชาติ ศาสนา นะคะ ก็จะเป็น ความหลากหลายทาง ชนชั้น ชั้นชาติ พันธุ์ ศาสนาของสังคมพหุวัฒนธรรมค่ะ ค่ะ มนุษย์นะคะ ในทุกประเภทค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย คนข้ามเพศ คนที่แปลงเพศ และอื่นๆนะคะ เขาทุกคนก็ต้องมีลักษณะ นิสัยท่าทาง การพูดนะคะ รวมไปถึงลักษณะที่เป็นหน้าตาสีผิว ทาง รวม รวมไปถึงทั้งการทางเพศด้วยนะคะ เพศที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งมันก็เกิดจากพันธุกรรม สิ่งแวดล้อม และพฤติกรรม การดูแลสุขภาพของคนนั้นๆก็คือความแตกต่างค่ะ หรือเรียกได้ว่าความหลาก ความหลากหลายนะคะ อย่างเช่นภาพด้านซ้ายมือของครูก็จะเป็น อ่า อ่า พันธุกรรมนะคะ มาตั้งแต่ปู่ย่าตายายรุ่นพ่อแม่มาจนถึงรุ่นลูกก็จะเป็นรุ่นตัวเราเนาะ ความแตกต่างความหลากหลายเหล่านี้อะค่ะ มันเป็นลักษณะเฉพาะของแต่ละคน ที่ทุกคนควรภูมิใจไม่ว่าจะเป็นจุดเด่นหรือจุดด้อยนะคะของใคร ทุกคนมีจุดเด่นและก็มีจุดด้อย แต่ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันค่ะ สิทธิมนุษยชนนะคะ หมายถึงสิ่งที่จำเป็นที่มนุษย์ทุกคนต้องได้รับนะคะ ในฐานะที่เป็นมนุษย์ เพื่อให้สามารถอยู่รอดให้มีความมั่นคงในชีวิต และสามารถพัฒนาตนเอง ซึ่งเราก็จะแบ่งให้เป็นสองประเภทดังนี้ หนึ่ง สิทธิที่ติดตัวก็คือติดตัวเราเลย เกิดมาก็ต้องมีสิทธินี้ เช่น สิทธิในร่างกาย สิทธิในการใช้ชีวิต สอง สิทธิที่ติดตามหรือสิทธิตามกฎหมายในฐานะที่เราเป็นพลเมืองของประเทศนี้ ก็อย่างเช่น สิทธิทางการศึกษา สิทธิในการ ในด้านสุขภาพของเรานะคะค่ะ สรุปบทเรียนของคุณครูค่ะ วัยรุ่นนะคะ เป็นช่วงของการค้นหาอัตลักษณ์ค่ะ สถานะตัวตนในสังคม ต้องการการยอมรับนะคะ กลุ่มเพื่อนจึงมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของวัยรุ่นเป็นอย่างมาก ทุกคนควรภาคภูมิใจหรือควรภูมิควรภูมิใจ ไม่มีใครเด่นหรือไม่มีใครด้อยกว่าใคร ทุกคนก็มีสิทธิเท่าเทียมกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนครูไม่มีแบบฝึกหัดเนาะ ให้นักเรียนนะคะ อ่านหนังสือสุขศึกษานะคะ ในหัวข้อที่ครูสอนวันนี้นะคะ หรือทบทวนบทเรียนโดยการดูคลิปอีกรอบก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ